ฉันว่าหมอชลทิศดีที่สุดแล้วนะเขารีวิวถึงห้องผ่าตัดเลยอะไรเงี้ยเขาออกมาชิลๆเดี๋ยวไปห้างไอคอนสยามกัน
อืม
แต่แต่แต่ดูดูดูใน YouTube เกาหลีอ่ะ
อืม
เขาไปทุบหน้าอะไรเงี้ยห่อเป็นมัมมี่แล้วก็สั่นงงงงงก็เกิดความกลัว
อืม
เอ๊ะเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่มาคิดอีกทีนึงเอ๊ะก็มาดูธีรพรตั้งหลายคนมันก็ชิลๆบอกยายติ๋มจะไปทำที่ไหนดียายติ๋มเป็นเพื่อนอยู่ระยองยายติ๋มก็อยากจะดึงอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า แล้วสุดท้ายที่นี่เป็นยังไง
ยายติ๋มบอกว่า ฉันว่าหมอชลทิศดีที่สุดแล้วนะ
อืม
เพราะว่าดูดูพี่ติ๋มก็ดูบ่อยๆนะ
อืม
เขาก็ถ่ายถึงห้องห้องผ่าตัดเลยนะอะไรเงี้ยเขาเขารีวิวถึงห้องผ่าตัดเลยอะไรเงี้ยก็ดูแล้วก็เขาออกมาชิลๆเดี๋ยวไปห้างไอคอนสยามกันกินข้าวได้อะไรเงี้ยไง
อืม แล้วไหมว่าไหม
พูดจริงๆนะแม้แต่ข้างสี่สิบเจอเคสหนึ่งวันที่มาผ่า
อืม
เขาอายุสี่สิบ แต่พอเขาดึงตาขึ้นตาเขาสวยขึ้นเยอะนะ
อ่า
แค่แค่อายุสี่สิบเองนะแล้วตาเขาขึ้นไปมันก็ให้ความให้ความรู้สึกสวยขึ้นเยอะตะกี้ก็ยังน้องคนนั้นสามสิบแล้วก็ให้ป้าเขาดูบอกป้าป้าดูนะเนี่ยน้องเนี่ยสามสิบ เดี๋ยวยกตาให้ดูยกขึ้นไปนิดเดียว สวยกว่าเก่าดูแล้วไม่ต้องคิดว่าแบบว่ามาพูดเพื่อเพื่อเอาใจธีรพรนะเราก็พูดตามความจริงเพราะว่าเราอยู่อเมริกาเราก็ ฝรั่งเขาก็ เขาก็ชอบคนพูดตรงๆนะ
แล้วตัวรอยแผลรอยเย็บอะไรเงี้ย
ก็ตั้งแต่แรกมาก็เห็นมันเนี้ยบอย่างนี้นะก็ไม่เออนี่ก็ถือว่าเนี้ยบนะเพราะว่า
เย็บเลยเหรอ
ยังบอกหมอเขาเย็บยังไงทำไมมันมันเนี้ยบจังเนี่ยโอ้ยถ้ารู้อย่างนี้มาทำตั้งสองปีที่แล้วตั้งแต่ปีหกสามเนาะที่มา consult ครั้งแรกอะถ้าพูดจริงๆนะไม่ควรจะรอนานนะ